ว่าไง
ทำอะไรเนี่ย
เราจะมารีวิวมาม่า
ไม่ใช่ ข้าวผัดไส้กรอกกวางตุ้ง
ข้าวผัดไส้กรอก ตุ้งจริงๆก็เป็นมาม่าไอ้อันนู้นเนี่ย
ซึ่งมาม่าอันนี้เมื่อวานที่เรารีวิวกันแล้วคืออืมอืมรสชาติ
อุ้ยมีน้ำอะไรมาให้ด้วยอ่ะ
โอ้ นี่นะคะ
ต้องอ่านที่ดีนะ
อุ้ยมีซอส มีมีมีช้อนเอ้ยช้อนผสมส้อม
อ่าฮะ
มีซอสผสม
เดี๋ยวจะได้อย่าเพิ่งแยกมั่วนะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกอ่าเราหยิบมาอันนี้คืออะไร
ว้าว เฮ้ยนี่มันเป็นผงอะไรอะ
มัน
อ๋อเป็นข้าว
ข้าวเป็นข้าวแบบเหมือนข้าว
เดี๋ยวนะ ต้องแยกคาร์ดนี่ออกไปก่อนเดี๋ยวผสมกัน
เดี๋ยว
เป็นข้าวเลยเหรอเอาเป็นข้าวแบบเหมือนข้าวพองนี้ปะ
มันแข็งแข็งอ่ะ
ใช่ ข้าวข้าวข้าว
อ่าอันนี้อันนี้เป็นสารทำความร้อน
โอเค หลังจากที่ใส่ข้าวแล้วเราจะมาเติมอะไรต่อครับ
อันนี้น่าจะเป็นกุนเชียงได้มือออกลูกระวัง
เติม กุนเชียง ใส่เข้าไป
ใช่ไหมน่าจะอย่างนี้แล้วนะ ความน่าจะเป็นน่าจะเป็นประมาณนี้ โอ้โห ไม่ต้องเอ๊ะมาดูแล้วนะ ไม่ต่างจากเมื่อวานแน่นอน ถ้ามันขนาดนี้
มันเหมือนตอนเช้าอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พอเทไปปุ๊บเหมือนตอนเช้าอะกิน
โอ้โหธัญพืช พวกข้าวโพด พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมผัก
ส่วนเราจะเทซอสดีไหม
ไม่รู้ไหมป้านึกถึงอะไรตอนเนี้ย
อะไร
ป้าพูดได้ไหมเนี่ย
ได้
อาหารกระป๋องสุนัขอ่ะ
โอเคน่ากินมาก
กลิ่นใช่เลยอ่ะ
พูดให้เป็นอาหารหน่อย
ใช่เลยอ่ะ
โอเค แล้วก็เติมน้
เติมน้ำดีกว่าโอเคเขามีน้ำให้ด้วยแต่เขาน่าจะคิดว่าเอ้ยป้า
ำคือเขากะให้เลยไงเขากะปริมาณ
เออใช่อาจจะเป็น
ให้นี่กรรไกรกรรไกรกรรไกรมี
แต่มันไม่
ไม่ต้องใช้กรรไกร
กรรไกรมี
มันไม่เท่
มันไม่เท่ ใช้ปากกัดเท่เหรอลูกฮะ
ใช่
อืม
ให้มาแค่นี้เองเหรอ
ใช่
อ่า แล้วคนข้าวให้เข้ากัน
วน
เดี๋ยวมีความรู้สึกไหมมันให้มันน้อยจัง
ทำไมป้ารีบเอาไอ้ตัวนี้ใส่เลยเดี๋ยวป้าจะเอาไอ้นี่ใส่ยังไงอ่ะเอาเอาน้ำเนี่ยใส่ข้างล่างยังไงอ่ะ
อะไร ไม่เดี๋ยวค่อยยกขึ้นมาก็ได้ไม่เป็นไร
ค่อยๆป๊าค่อยๆค่อยๆเออ
การเรียง อือฮึ
อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวขอขัดจังหวะหน่อย
แล้วจะได้ เอ้ยมันต้องใส่อันนี้ก่อนซอสด้วย เนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเค รีบใส่ค่ะ รีบใส่อืม <laughs> มือปีศาจมือปีศาจใส่ซีอิ๊วโอเคอาจจะน่าจะเป็นซีอิ๊วนะ แล้วก็คนคลุกให้มันแบบ ข้าวมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ใส่มั่วๆไว้แหละสุดท้ายมันก็ลงไปหม้อเดียวกันหมด
โอเคงั้นเราก็ทำให้เขาตามเขาหน่อยแล้วกันเนาะเขามี
อ่ะ
instruction มาให้แล้ว โอเคเทน้ำไปอย่างนี้ เหมือนเดิมปริมาณเท่าตรงนั้น เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่เย่แล้วก็ปิดฝา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ปิดเอง
ได้ปิด
หกอีกนะ
ได้ปิดเองระวังระวัง
ปิด
ปิดฝาครับปิดฝาด้วยน้องจะได้ครับ ระวัง
เย้รอสิบห้านาที
โอเค แล้วก็รออีก สิบห้านาทีเย่
กล้องเห็นไหม
มันเริ่มมีควันมาแล้วเห็นไหมเริ่มร้อนแล้วอืม
แต่มาแม่ ถ่ายนี้ดีกว่านี่ อันนี้กับน้ำแข็ง เนี่ย
เขาไม่ได้เป็น
น้ำแข็ง
น้ำ
โฆษณา
แค่ช่องฟรีซเนี่ย
แข็ง
เนี่ย ก็เป็นแบบเนี้ย
แข็งหมดเลยใช่ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ รอให้มันละลายก่อนลูก
อันนี้คือแบบว่าใส่ตอนสุดท้ายแต่ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ด
คิดว่านะ
เขาคงไม่เอาน้ำพริกไปใส่หุงข้าวหรอกมั้ง
อืมใช่อันนี้เริ่มเปิดแล้ว
ของกิน เดี๋ยว นี่มันพริกหม่าล่าหรือเปล่าเดี๋ยวมีใส่ลงไปเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ย
เออ เออ ใช่ คือจะบอกว่ามาม่าหม่าล่าที่เราลองกันอะ
โอ้โหห่วย
รสชาติ
ห่วยแตก
ทานไม่ได้ <laughs> คือบางคนอาจจะชอบไงแต่ว่า
ไม่แต่เผ็ดอะไม่กลัวแต่กลัวกลิ่นมันแล้วแบบรสชาติในปากมัน
แต่ว่าถ้าใครลองทานแล้วทานทานสักคำสองคำแล้วทานน้ำตามแล้วก็ลองทานอีกนะ จะรู้สึกเลยว่ารสชาติมันแปลก
ให้ป๊าป๊าก่อนเลยเหรอ
ๆ Yes sir.
ชอบในความคิดของกรรมวิธีการทำมันนะมันง่าย แต่มันต้องปรับปรุงเรื่องรสชาติ
ก็อาจจะเป็นทำนอง
อาจจะเป็นรสชาติบ้านเขา มันร้อนเหมือนข้าวสุกหม้อเลยอะมามิ
อืมใช่
มันน่ามหัศจรรย์มาก
รสชาติเป็นไงบ้าง เอากินกับกุนเชียง
ไม่มีรสชาติอะไรเลย ไม่มีรสชาติเลย
อืม
ไม่เผ็ดไม่อะไรไม่สักอย่าง
ก็ไม่ต้องเผ็ดไงแต่รสชาติ อืม
บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันก็เฉย
เหมือนข้าวผัดกับซีอิ๊วอย่างเงี้ย
ๆเออ แต่ว่าแบบ
ก็จะเค็มเค็ม
แต่ป๊ารู้สึกมันเหมือนมันมีกลิ่นหรือปะกลิ่นนี่ว่าอะไรเหมือนกลิ่นปลาร้า
อืม <laughs> มีปลาร้าด้วยเหรอ
แต่มันไม่ใช่ปลาร้ามันกลิ่นแต่กลิ่นคล้าย
อืมใช่อืมอืม
ใช่ปะ
ใช้ได้หมายถึงว่ารสชาติโอเคนะ โอเคกว่ามาม่าหม่าล่าเมื่อวาน
มันต้องโอเคก่อน แต่ตอนแรกป๊าคิดว่ามียาแบบ
ข้าวนิ่มอ่ะ ข้าวกินแล้วโอเค
เออ มันเหมือนลื่นๆอะนะ
อืม มันมันคือ
เนี่ยมันมันมัน
เน้นมันมากอันนี้ ทุกอย่างเน้นมันหมดเลย
เหมือนบะจ่าง
<laughs> อ่ะเหมือนบ๊ะจ่างแต่บ๊ะจ่างเราจะจืดกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ มันเหนียวกว่านี้
อืม โอเค ได้ละงั้นปิดคลิป
อยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆอะเผ็ดที่สุดอะ
<laughs> ปิดคลิปข้าวผัดไส้กรอกกวางตุ้ง ก็โอเคนะ คิดว่าโอเค
เอาไปสี่เพราะว่ามันทำให้อิ่มแต่รสชาติยังไม่ดีเท่าไหร่
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
โอเค
ดูนะ
อ่ะได้ให้ดูอ่ะแล้วชิมได้อร่อยหวาน กินหน่อย
นี่มาส่วนต่อไปมามี
อือฮึมีทางทางร้านมันก็อร่อยดีเหมือนกัน
โอเค ก็สี่
พอใช้ได้
อร่อยกว่า
ใช้ได้
มาม่าหม่าล่าเมื่อวานอ่ะ
<laughs> โอ
ถ้าเข้าป่าต้องกินอ่ะกินอร่อยแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าอยู่บ้านก็อย่าไปหากินนะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
โอเค
ก็ก็กินอย่างอื่นดีกว่า ถ้วยถ้วยเท่าไหร่นะมามิ
กินหญ้ากิน
ถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
กินดินนะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเหรอไปกินผัดกะเพราหมูสับดีกว่า
<laughs>